สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Little Moments เดี๋ยวในวันนี้ครับเราจะมาเล่าเรื่องของตัว RAG กัน ซึ่งเป็นหัวข้อที่ผมติดไว้ในวิดีโอก่อนวิดีโอเรื่องของ Vector Database นะครับ ก็ในหัวข้อวันนี้จะเป็นเรื่องที่เล่าต่อจากตัว Vector Database ดังนั้นถ้าใครยังไม่ได้ดูตัว Vector Database เนี่ยเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใน description ให้นะครับ ก็แนะนำว่าไปดูตัวนั้นก่อน เพราะว่าดูตัวนั้นเสร็จเนี่ยจะเข้าใจตัว RAG ได้ดีมากขึ้นเยอะมากๆ ก็ถ้าใครพร้อมกันแล้วเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังกันครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาใน channel นี้นะครับ ผมชื่อบอย ตอนนี้ทำงานเป็น Engineering Manager อยู่ที่บริษัท Canva ที่เมืองซิดนีย์ประเทศออสเตรเลีย ก่อนหน้านี้เคยทำงานเป็น Software Engineer อยู่ที่บริษัท Amazon ก็เดี๋ยวเราเริ่มมาดูตัว RAG กันครับ หัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่ผมคิดว่าตอนเริ่มตอนที่ผมแบบนั่งอ่านก็รู้สึกว่ามันยากเหมือนกันแบบมันคืออะไรกันแน่ มันทำงานยังไงนะครับ แต่ว่าความจริงแล้วหัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่เข้าใจไม่ยาก เดี๋ยวเรามาตั้งใจดูพร้อมกันเนาะแล้วก็เข้าใจไปพร้อมๆกันเลยครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มดูตัวเว็บไซต์กันก่อนครับ เป็นเว็บไซต์ของ Amazon นะครับเขาอธิบายว่า RAG คือย่อมาจาก 3 ตัวครับ ก็คือ Retrieval Augmented Generation นะครับ3ตัวนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันเนาะลงรายละเอียดด้วยกันของ 3 ตัวนี้ครับ ว่ามันคืออะไรกันแน่นะครับ ก็เดี๋ยวผมเปิดตัวไวท์บอร์ดที่เตรียมเอาไว้นะครับ ก็ใส่หัวข้อไปก่อนเป็นชื่อ 3 ตัวนี้เนาะ Retrieval Augmented แล้วก็ Generation ครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะมาดู 3 ตัวนี้กันครับ อยากพาทุกคนไปดูชีวิตก่อนที่เราจะใช้งานตัว RAG กัน ถ้าชีวิตที่ไม่มี RAG เนี่ยจะเป็นยังไง ก็ถ้าสมมุติว่าเราใช้งานพวก ChatGPT ทั่วๆไปเนาะเราก็จะมีพวกคำถามที่ถามได้ ที่เราถามพวก ChatGPT Gemini Claude นะครับ ก็จะมีคำถามอย่างเช่น สถานที่ท่องเที่ยวในญี่ปุ่นมีอะไรบ้างนะครับก็อาจจะถามคำถามประมาณนี้เนาะหรือว่าอาจจะถามว่าประชากรโลกมีกี่ล้านคนครับก็อาจจะเป็นคำถามทั่วไปประมาณนี้ที่เราถามพวก AI นะครับตามปกติทั่วไป เดี๋ยวผม paste ตัว flow ตัวนี้ให้ดู ก็ flow ก็จะประมาณนี้เนาะก็คืออันนี้เป็นตัวเราด้านซ้าย เสร็จปุ๊บเราก็เข้ามาถามคำถามพวกนี้ว่าญี่ปุ่นมีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรบ้าง สมมติคนอยากไปเที่ยวญี่ปุ่นครับหรือประเทศอื่นๆเนี่ยก็สามารถถาม ChatGPT ได้ แล้วก็พวก prompt ของเราครับไอ้พวกคำถามเนี่ยเขาเรียกว่า prompt เนาะพวก prompt ของเราเนี่ยก็จะวิ่งเข้ามาที่ตัว AI ครับก็ ChatGPT Claude Gemini แล้วแต่เราชอบค่ายไหนนะครับก็วิ่งเข้ามาปุ๊บมันก็จะวิ่งค้นหาครับอาจจะไปค้นหาบนอินเทอร์เน็ต บนข้อมูลที่มันเก็บไว้นะครับข้อมูลที่มัน train ไว้ ก็ไปดึงข้อมูลมาแล้วก็มา generate เป็น output เป็นคำตอบมาให้เรานั่นเอง อันนี้ก็คือ basic ทั่วไปเลยที่เราใช้พวก AI กันนะครับ คราวนี้คำถามก็คือว่า อ้าวแล้วถ้าสมมติว่าฉันอยากถามคำถามที่มันไม่ใช่คำถามทั่วไปล่ะ อย่างเช่น ฉันอยากสร้างแชทบอทนะครับในบริษัทของเราตอนนี้แชทบอทดังมากเนาะมาแรงครับ หลายๆ คนก็สร้างแชทบอทของตัวเอง บริษัทก็อยากมีแชทบอทที่มาตอบคำถามลูกค้านะครับว่าลูกค้ามาถามว่าสินค้าในร้านค้าของเรามีอะไรบ้างแล้วก็จะแบบว่าอยากให้แชทบอทเป็นคนตอบอย่างเงี้ยนะครับซึ่งข้อมูลพวกนี้ข้อมูลร้านค้าของเราข้อมูลบริษัทของเราครับเป็นสิ่งที่ AI มันไม่มีเนาะในตอนเนี้ยที่เราดู flow ตัวนี้ครับด้านซ้าย ดังนั้นถ้าใช้แค่ชีวิตแบบไม่มี RAG นะครับถ้าผมสรุปก็คือคำถามที่ถามไม่ได้ ก็จะมีคำถามที่มันเฉพาะเจาะจงเนาะอย่างเช่น สินค้า ในร้านมีอะไรบ้างครับสมมุติว่าลูกค้าต้องการมาถามว่าสินค้าในร้านค้าเราขายอยู่ตอนนี้เปิดมาใน Shopee ใน Lazada มีอะไรบ้างครับ ก็ไม่สามารถตอบได้เนาะตัว AI เมื่อกี้นะครับ เพราะมันไม่มีข้อมูลตรงนี้ หรือว่าในบริษัทของเราลูกน้องอาจจะถามว่าในบริษัท มี training อะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่ามันไม่รู้จักว่าบริษัทของเราคืออะไรนะครับ มี training มีข้อมูลอะไรตัว AI เนี่ยไม่รู้จัก ดังนั้นอันนี้ก็คือชีวิตที่ไม่มี RAG นะครับ ก็จะถามได้แค่คำถามทั่วไปนั่นแหละ คราวนี้ถ้าสมมติว่าเราต้องการให้ตัว AI ครับ มันมีข้อมูลเมื่อกี้ที่เราอยากถามมันนะครับ เกี่ยวกับข้อมูลเฉพาะเจาะจงเกี่ยวกับบริษัทเราสินค้าเรา เราทำไงดี หลายคนก็อาจจะเคยทำแล้วแหละความจริงนะครับ ก็คือตอนที่เรา prompt เนี่ย ไปหาข้อมูลมาอาจจะเป็นพวกมาจากไฟล์ PDF Excel นะครับที่เป็นไฟล์ของบริษัทเรา ก็ไปวิ่งหามาสมมุติว่าไฟล์พวกนี้อาจจะมีหลายไฟล์เนาะเกี่ยวกับสินค้าของเรานะครับ ก็ไปวิ่งไล่หามาว่าไฟล์ไหนที่มันมีข้อมูลที่เราอยากถามตัว AI นะครับ อย่างเช่นเราบอกว่าสินค้ากระเป๋าในร้านค้าเรามีอะไรบ้าง ก็จะวิ่งไปหาไฟล์ PDF ที่เกี่ยวกับสินค้ากระเป๋านะครับ ก็จะได้รู้ว่ากระเป๋ามีอะไรบ้างก็เปิด PDF นั้นขึ้นมา อาจจะมี paragraph ที่เราอธิบายเกี่ยวกับกระเป๋าเนี่ยว่ามีกระเป๋ารุ่นไหนบ้าง สีไหนบ้างไซส์ไหนบ้างนะครับ ก็ไป copy text ตรงนั้นมา แล้วเสร็จปุ๊บตรงนี้ตอน prompt เนี่ยตอนที่เราถามว่า กระเป๋าของเรามีแบบไหนบ้างนะครับ ก็ pass ตัว text เมื่อกี้ที่เราไป copy มาครับ เข้าไปกับ prompt ด้วย โอเคไหมก็คือเอาพวก text ต่างๆนะครับ เข้าไปคู่กับ prompt ของเรากับคำถามของเรา แล้วไอ้พวกนี้ทั้งหมดเนี่ยครับก็จะวิ่งเข้าไปหา ตัว AI นะครับ AI ก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าเราละตอนนี้ก็คือตัวกระเป๋าเมื่อกี้ตัวอย่างเมื่อกี้ ดังนั้น AI ก็สามารถที่จะตอบได้ครับว่า ตอนนี้กระเป๋ามีรุ่นอะไรบ้าง ขนาดอะไรบ้าง ราคาเท่าไหร่บ้างนะครับ แบรนด์อะไร แล้วก็ตอบออกมาเป็น output ให้เรา อันนี้คือตัว RAG แบบ basic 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 มาก ๆ นะครับ ก็ให้ข้อมูลเพิ่มกับตัว AI AI ตอนนี้ก็เลยรู้ข้อมูลเพิ่ม ก็เลยสามารถเอาข้อมูลนั้นมา generate เป็นคำตอบได้นั่นเอง ซึ่งตัวเมื่อกี้ครับ ตัวขั้นตอนที่เราแบบวิ่งไปหาไฟล์ต่างๆ แล้วก็ดูว่าไฟล์เหล่านั้นมันมีตัว keyword ตัวสิ่งที่เราต้องการถามอยู่ไหม อย่างเช่นกระเป๋านะครับ ก็อาจจะไป search keyword พวกนั้นนะครับ ซึ่งไอตัวขั้นตอนเนี่ยที่มันวิ่งไป search ครับ ไปหาว่าข้อมูลอยู่ตรงไหนบ้างครับ เพื่อจะได้เอาข้อมูลมาบวกกับ prompt แล้วส่งไปให้ AI ไอตัวขั้นตอนนี้แหละ เขาเรียกกันว่า retrieval โอเคไหมขั้นตอนเมื่อกี้เรียกว่า retrieval นะครับเป็นขั้นตอนแรกตัวอักษรแรกของตัว RAG ซึ่งหลักการที่เราเพิ่งอธิบายไปครับใน retrieval เนี่ยแบบกำปั้นทุบดินแบบง่ายที่สุดก็คือ คุณวิ่งไป search keyword นะครับว่าไฟล์ไหนมี keyword ที่เราต้องการบ้าง ก็ค่อยเอา text ในไฟล์นั้น เอาดึงแล้วก็ออกมามาใส่ใน prompt นะครับซึ่งวิธีการ search แบบเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นการ search แบบ keyword search นะครับเป็นการ search แบบว่า match keyword นั่นแหละนะครับ ก็เป็นการค้นหาในไฟล์นะครับ ซึ่งความจริงอาจจะไม่ได้เก็บ Data ในไฟล์อย่างเดียวก็ได้ อาจจะเก็บ Data ตัวเนี้ยในตัว Database ก็ได้นะครับ ถ้าใครไม่ได้รู้จัก Database ก็ Database เป็นตัวถังข้อมูลนั่นแหละนะครับ ที่ในทาง programming ในทาง engineering เราเอาข้อมูลไปเก็บกัน ก็สามารถเก็บไฟล์ได้ใน 2 อันนี้เลยครับ หรือเก็บที่อื่นๆก็ได้ ซึ่งการทำแบบ keyword search นะครับ เป็นการทำแบบว่ากำปั้นทุบดินนิดหนึ่งนะครับ มันมีข้อเสียค่อนข้างหลายอย่างนะครับ แต่ว่าหลักๆ ข้อเสียของมันเนี่ยหนึ่งเลยก็คือมันสามารถค้นหาค่าแต่ไม่ได้ค้นหาตามความหมายนะครับ หมายความว่าอะไร หมายความว่าสมมติว่าผม search ว่ากระเป๋าก็คือมันต้องวิ่งเข้าไปหา match เป๊ะๆเนาะว่าคำว่ากระเป๋านะครับในไฟล์ต่างๆ ในตัว database นะครับก็ต้อง match เป๊ะ 100%ถ้ามันไม่ match นะครับมันก็จะคิดว่าไอตัวสิ่งที่เรา search เนี่ยไม่ตรงนะครับกับข้อมูลอันนั้น แต่ว่าโลกของความเป็นจริงครับ เวลาเรา search เราไม่ได้ search แบบเป๊ะๆแบบนั้นถูกไหมเราไม่ได้ search ว่าแบบว่า ฉันต้องการกระเป๋ารุ่นนี้รุ่นนี้นะครับ เราอาจจะ search แบบว่ากว้างๆมากกว่าเนาะเวลาเราพิมพ์ถาม AI ครับ เราถามว่ากระเป๋ารุ่นล่าสุดที่เพิ่งออกใหม่จากแบรนด์นี้มีอะไรบ้าง หรือกระเป๋าแบรนด์เนมเพิ่งออกใหม่ในปีนี้มีอะไรบ้างครับ หรือถ้าเป็นมือถือเนี่ยเราก็ search แบบว่ามือถือที่เพิ่งออกในปีนี้มีอะไรบ้าง หรือมือถือที่พับได้มีรุ่นอะไรให้เลือกบ้าง ดังนั้นไอ้พวก keyword search นะครับ การ match แบบเป๊ะๆเนี่ยโอกาสหาเจอบางครั้งก็จะยากนิดหนึ่งเพราะมันต้อง match เป๊ะ100%นะครับ search ตามความหมายไม่ได้ ซึ่งคนปกติทั่วไปเนี่ยที่เราทำกันเนี่ยเรานิยม search ตามความหมายมากกว่านะครับ อันนั้นเลยเป็นข้อเสียอันแรก แต่ข้อเสียอีกอันนึงครับก็คือช้า นะครับ search ช้าด้วย เพราะว่ามันต้องวิ่งไปแบบว่า search แบบ match keyword เป๊ะๆในไฟล์ต่างๆ นึกภาพในบริษัทเราถ้าบริษัทขนาดใหญ่หน่อย ไฟล์อาจจะมีเป็นพันเป็นหมื่นไฟล์ใช่ไหมครับ การ search แบบ keyword เป๊ะๆก็ค่อนข้างช้ามากๆเหมือนกัน ถึงตอนนี้หลายคนอาจจะถามว่าแล้วไม่ search แบบ keyword แล้วจะ search ยังไงให้มัน search ความหมายได้ มันมีวิธีการ search อีกแบบหนึ่งครับ ที่ถ้าใครเรียน Vector Database จากอีกวิดีโอหนึ่งมาแล้วก็จะรู้นะครับ ถ้าใครไม่เรียน pause ตรงนี้ก่อน ไปเรียนอันนั้นก่อนนะครับ เพราะว่าจะทำให้เข้าใจเนี้ยเยอะมากขึ้นเยอะเลย ซึ่งวิธีที่2เนี่ยที่มัน search ได้ครับเขาเรียกว่า semantic search อันนี้ก็จะเป็นการที่เราสามารถที่จะ ทำการค้นหาด้วยความหมายได้นะครับ ก็คือตามชื่อเลย semantic นะครับ ก็คือความหมายนั่นเอง ตรงนี้หลายคนที่กำลังได้ยินว่าค้นหาด้วยความหมายได้ครับ ก็อาจจะบอกว่าเทพไปหรือเปล่าครับ มันทำได้ยังไง สามารถค้นหาความหมายได้ด้วยเหรอ รู้ได้ยังไงนะครับ มันมีเทคนิคอยู่ครับที่ทำตัวนี้ได้ ก็คืออันดับแรกครับ ขั้นตอนแรกคือแบ่งข้อมูล ออกเป็นส่วนครับ หรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า chunk นะครับ ก็คือเป็น chunk chunk เป็นส่วนๆ และแปลง ข้อมูลนี้ให้เป็น เวกเตอร์ มันเป็นยังไงแบ่งข้อมูลเป็นส่วนๆ และแปลงเป็นเวกเตอร์ครับ ถ้ากลับมาดูตัวอย่างตรงนี้ตอนที่เรา ต้องการค้นหาข้อมูลเนี่ยว่าไฟล์ไหนมีข้อมูลที่เราต้องการครับ เทคนิคของมันคือ สมมติว่าข้อมูลเรามีเป็น paragraph นะครับหลายๆ อันเนี่ยเราจะแบ่งตัด paragraph ครับให้มันเป็นแบบว่าส่วนๆ1 chunk เนี่ยอาจจะเป็นสัก 3 ประโยคครับ5ประโยคแล้วแต่อัลกอริทึมที่ใช้นะครับ เสร็จแล้วแต่ละ chunk นะครับก็จะเอามันมาแปลงเป็นเวกเตอร์ ตัวอย่างเช่น ถ้าสมมติว่า chunk ข้อมูลเกี่ยวกับตัวของกระเป๋า เราก็อาจจะได้เวกเตอร์ รูปแบบประมาณนี้นะครับสมมุติเนาะอันนี้เป็นตัวเลขผมสมมุติขึ้นมาเองนะครับ แต่ว่าในโลกความจริงไอตัวชุดข้อมูลเวกเตอร์นะครับ อันนี้เขาเรียกเวกเตอร์เนาะเป็นชุดข้อมูลของตัวเลข ซึ่งถ้างงให้กลับไปดูวิดีโอ Vector Database อย่างที่เราบอกเนาะแต่ว่าพอเราได้เวกเตอร์ตัวนี้ปุ๊บ ตัวนี้เป็นตัวบอกความหมายนะครับว่าข้อมูลเราเนี่ยที่เก็บอยู่paragraph ตัว chunk ของเรานะครับ แปลงเป็นความหมายได้ประมาณนี้ ซึ่งอันแรกอาจจะเป็นประเภทสินค้าสมมติเนาะก็สมมติกระเป๋าจะได้ค่า 0.293 นะครับ อันนี้อาจจะเป็นประเภทสินค้า อันที่ 2 อาจจะเป็นแบรนด์ก็ได้ครับ เป็น 0.92 ครับ อันที่ 3 ก็อาจจะเป็นสีนะครับของตัวสินค้า ก็ได้ 2.193 นะครับ แล้วก็อาจจะมีข้อมูลอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายครับที่อยู่ในนี้ อันนี้ผมสมมติมีแค่ 3 dimension ครับ 3 ตัว แต่จริงๆอาจจะมีเยอะกว่านี้ก็ได้ คราวนี้ตัวไฟล์ PDF เรานะครับ ก็อาจจะมีข้อมูลอื่นๆอีกก็ได้ครับ อย่างเช่นเป็น policy ของบริษัท ก็จะข้อมูลหน้าตาประมาณนี้เนาะ ดังนั้นก็มีข้อมูลที่ไม่เหมือนกันเห็นไหมเพราะว่า 2 ตัวนี้อาจจะเป็นข้อมูลที่บ่งบอกสิ่งที่แตกต่างกันครับ เป็นข้อมูลคนละประเภทกัน ซึ่งเวกเตอร์พวกนี้ครับเราก็จะเก็บไว้ใน Vector Database นะครับ ก็คือแปลงข้อมูล แล้วก็ทำให้มันเป็น semantic นะครับ ให้มันมีความหมาย เก็บข้อมูลตัวนี้ไว้ใน Database อ่ะตอนนี้เราได้ตัว เวกเตอร์แล้วเนาะแปลงข้อมูลเป็นเวกเตอร์ละแล้วไงต่อครับเวกเตอร์พวกนี้มีประโยชน์อะไร ขั้นตอนถัดไปครับที่เราจะทำก็คือ เราจะมาทำการแปลงตัว prompt ครับหรือว่าคำถามของเรานี่แหละที่เราใส่เข้าไปนะครับ ให้กลายเป็น เวกเตอร์ครับแปลงให้มันเป็นเวกเตอร์เหมือนกัน สมมุติว่าคำถามที่เราถามไปเมื่อกี้เนาะตัว prompt นะครับว่ากระเป๋ารุ่นล่าสุดที่เพิ่งออกมาในปีนี้นะครับมีอะไรบ้างจากแบรนด์ไหนบ้าง สมมุติว่านี่คือคำถามของเรา เราก็จะแปลงคำถามของเราครับให้กลายเป็นเวกเตอร์สมมุติว่าอันนี้คือเวกเตอร์คำถามของเราเป็นประมาณนี้ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายครับกลับมาตรงนี้ก่อนก็คือนำเวกเตอร์ของ prompt ไปเปรียบเทียบกับเวกเตอร์ของข้อมูลเรา ดังนั้นตอนนี้เรามีเวกเตอร์เหมือนกันละ คล้ายๆ ตอนที่เราทำโจทย์คณิตศาสตร์นิดนึงครับที่แบบว่าเราแปลงหน่วยก่อนประมาณนั้นเนาะให้มันเหมือนกันจะได้เปรียบเทียบกันได้ ก็คล้ายๆกัน เราแบบเก็บทุกอย่างเป็นหน่วยเวกเตอร์แล้วนะครับ เราก็จะเอาตัวเวกเตอร์ของเราไปเปรียบเทียบครับว่าเอ้ยเวกเตอร์คำถามที่ user ถามมาเนี่ย ข้อมูลที่เราเก็บไว้ครับ ข้อมูลอะไรที่มันคล้ายกับสิ่งที่ user ถามมา ก็จะเอาตัวเวกเตอร์ตัวนี้ไปเปรียบเทียบ สมมติว่าไปเปรียบเทียบกับ chunk อันแรก ก็จะเห็นว่า เอ๊ะมันก็คล้ายๆนะ อันนี้แบบ user ถาม 0.312 ครับ อันนี้ 0.293 อันนี้อันที่ 2 เป็น 0.158 ก็ใกล้เคียง 0.92 นะครับ อันที่ 3 อาจจะไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ แต่ว่าดูเวกเตอร์สองอันก็ใกล้เคียงกันนะ ดังนั้นข้อมูลตรงเนี้ยข้อมูลสินค้าครับ ที่เราบอกไปอันนี้จะเป็นข้อมูลสินค้าเนาะ ก็น่าจะใช้ได้ครับ ดังนั้นมันก็จะดึงข้อมูลตรงส่วนนี้ครับ เอามาวางไว้คู่กันครับ เป็น prompt ที่จะส่งเข้าไปในตัว ChatGPT ตัว Claude ตัว Gemini ตัว AI อะไรก็แล้วแต่ที่เราใช้นะครับ ดังนั้นตัว AI เนี่ยก็จะได้ตัว prompt ของเราเข้าไป บวกกับ Data ครับที่คล้ายกับ prompt ของเรานะครับซึ่งอาจจะมีหลายตัวก็ได้ความจริงนะครับ พอเราส่งข้อมูลตัวนี้เข้าไปให้ตัว AI AI ก็จะมีข้อมูลครับในการ generate ตัว output ออกมา ซึ่งหลายคนอาจจะบอกว่าอ้าวแล้วตัวบนล่ะ ต้องส่งไหมครับ จริงๆขั้นตอนก็เหมือนเดิมครับ ก็เอาไปเปรียบเทียบเหมือนไหม ครับก็อาจจะไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่เนาะอันนี้เพราะว่าอันบนเป็นแบบว่า 0.5 เลย อันล่างเป็น 0.3 อันบนเป็น 2.1 ครับ อันล่างเป็น 0.1 แล้วก็อันสุดท้ายก็ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ ดังนั้น ตัวนี้ก็อาจจะไม่ใช่ข้อมูลครับที่เราต้องการ อย่างที่เราบอกตอนแรกอันนี้เป็นข้อมูลเกี่ยวกับบริษัทเนาะเป็น policy นะครับ ก็อาจจะไม่ใช่ข้อมูลสินค้า ดังนั้นอันนี้จะไม่เอามา เราก็เลยได้ตัว prompt แล้วก็ได้ข้อมูล 1 ชุดตัวนี้นะครับ เป็น chunk อันนี้ ซึ่งอย่างที่เราบอกครับว่าไอตอนที่เราไปหาข้อมูลเนี่ยมันเหมือนกันไหมนะครับ แล้วก็เอาข้อมูลดึงเข้ามารวมกับ prompt เนี่ยเป็นขั้นตอนของ retrieval นะครับตัวแรกเลย คราวนี้ตอนที่เราส่งข้อมูลนี้ไปครับ เอาเข้าไปให้ AI ตอนขั้นตอนเนี้ย ก็เป็นขั้นตอนที่ 2 ครับ เขาเรียกว่า augmented นะครับ ก็คือเดี๋ยวเราโน้ตไว้นิดนึงครับ จะได้จำได้ เป็นขั้นตอนการนำข้อมูลที่เจอส่งไป พร้อมกับ prompt ไปให้ตัว LLM ครับ ก็คือตัว AI นั่นแหละ อันนี้เป็นขั้นตอนที่2เนาะก็ส่งไปนะครับ ดังนั้น ตัว AI ก็จะมีข้อมูลละ มี prompt ของเรามีข้อมูลนะครับ มันก็เอาตัวเนี้ยไปทำการ generate ตัว output นะครับ สุดท้ายก็จะได้ output ออกมา ซึ่งก็คือตัวที่ 3 ครับ generation ก็คือเอา 2 ตัวข้างบนไป generate เป็น output นั่นเอง ดังนั้นอันนี้ก็คือขั้นตอนครับของตัว RAG ว่ามันคืออะไรทำงานยังไงนะครับ ซึ่งเบื้องหลังอาจจะมีรายละเอียดเบื้องหลังเบื้องลึกเทคนิคการ search นู่นนี่นั่นอัลกอริทึมต่างๆ ที่สามารถใช้ได้ครับ แต่ว่าอันเนี้ยเป็นภาพรวมที่ทำให้เราเข้าใจมันก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าใครต้องการเอาไปต่อยอดก็สามารถที่จะเอาตัว ข้อมูลตัวนี้ไปอ่านเพิ่มเติมรายละเอียดลงเนื้อหาได้ ก็สรุปแล้วมันก็มี 3 อย่างนะครับ เป็นตัวย่ออย่างที่เราบอก retrieval นะครับ เป็นขั้นตอนการดึงข้อมูลมานั่นเองครับ จากข้อมูลที่เราเก็บไว้ แล้วก็เอามา augmented ก็คือเอาไปเพิ่มความรู้ให้กับตัว AI ครับ AI จะได้รู้จักข้อมูลของเราของบริษัทเรานะครับ เอาไปทำเป็นแชทบอทเป็นการตอบคำถาม เป็นการวิเคราะห์อะไรก็แล้วแต่ได้หมดนะครับ แล้วก็เอาข้อมูลตัวนั้นบวกกับ prompt ของเรานะครับ เป็นเวกเตอร์ เอามา generate ครับ เป็น output อันนี้ก็เป็นทั้งหมดของตัวคลิปนี้แล้วครับ ที่มาเล่าตัว RAG ให้ฟังกัน จริงๆก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเนาะ ดังนั้นถ้าใครชอบตัววิดีโอแนวนี้นะครับ ชอบคอนเทนต์แนวนี้ก็สามารถสนับสนุนช่องได้นะครับ ตอนนี้เราเปิดให้มาจอยเป็น Membership ได้แล้วนะครับ ก็จะได้ตัวสติกเกอร์น่ารักน่ารักไปใช้นะครับ แล้วก็สามารถดูวิดีโอของเราได้ก่อนคนอื่นด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากเรียนคอนเทนต์ด้าน AI ครับ ช่องเรามีคอนเทนต์ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ สามารถมาติดตามไปค่อยๆเรียนไปพร้อมๆกันได้ และถ้าใครอยากให้เราทำตัววิดีโอประเภทไหนนะครับ หรือว่าเป็นแนวไหนความรู้ด้านไหนก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เหมือนกัน คลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ